日本に着きましたถึงญี่ปุ่นแล้วครับทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับ
ฮัลโหลครับผม
เอตโลนะครับแล้วก็
เฟิร์สครับจาก The Peak ครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฟุกุโอกะ ซึ่งเป็นการเดินทางมาฟุกุโอกะครั้งที่ 2 ของผมในรอบ 9 ปี <laughs> แล้วก็ครั้งที่ 3 นะครับที่มาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นคือไม่ได้มานานมาก
Okay.
เห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยเนาะตอนเนี้ย
ใช่ครับ
คืออย่างสนามบินตอนนี้เขาเหมือน renovate ใหม่นะครับ แล้วมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับ แล้วก็ติดตามทริปของเราในญี่ปุ่นด้วยกันได้เลย ไปกันเลย
ไปเลย
สำหรับสนามบินฟุกุโอกะนะครับก็ถูกก่อตั้งครั้งแรกในปีคศ 1944 โดยอดีตกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งต้นแบบของเขาเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากฐานทัพอากาศ แต่ว่าหลังจากสงครามโลกจบลงแล้ว ได้มีการแปลงให้เป็นสนามบินนะครับสำหรับการบริการการบินโดยเฉพาะในประเทศต่อมานะในช่วงปีคศ 1950 และ 1960 เนี่ยสนามบินฟุกุโอกะก็ได้ทำการขยายตัวขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของการเดินทางด้วยเครื่องบินที่เพิ่มขึ้นนั่นเองทำให้มีการขยายความยาวของรันเวย์หรือว่าทางขึ้นลงของเครื่องบินนะครับพร้อมกับมีอาคารผู้โดยสารใหม่ด้วยพอเข้าถึงช่วงปีคศ 1970 ถึง 1980 สนามบินฟุกุโอกะก็ได้มีการขยายตัวต่อเนื่องโดยในปี 1980 นะครับก็มีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารสายการบินใหม่แต่เป็นแบบสำหรับนานาชาติทำให้สนามบินเนี่ยสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่มากขึ้น เข้าสู่ยุค 90 ถึงปี 2000 เนี่ยสนามบินฟุกุโอกะได้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องโดยมีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารสายการบินภายในประเทศใหม่อีกนะครับและก็ยังขยายขนาดของอาคารผู้โดยสารสายการบินนานาชาติเพิ่มขึ้นอีกวันนี้นะครับสนามบินฟุกุโอกะเป็นหนึ่งในสนามบินที่คนเดินทางมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่น และในทุกปีก็มีผู้โดยสารเดินทางมาที่สนามบินนี้เป็นล้านคนเลย นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับการเดินทางทั้งทางด้านธุรกิจการพักผ่อนที่เชื่อมโยงเมืองฟุกุโอกะไปยังจุดหมายต่างๆทั่วโลก ระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่ในเมืองฟุกุโอกะผมก็นึกขึ้นได้ว่าที่นี่ทางเดินดีมากเลยนะครับฟุกุโอกะถือเป็นเมืองที่เหมาะกับการเดินเล่นมากๆเดินสำรวจมุมต่างๆทางเดินเท้าที่นี่ก็กว้างมากและได้รับการดูแลอย่างดีทำให้เราเดินไปไหนมาไหนได้สะดวกนอกจากนั้นฟุกุโอกะยังเป็นที่รู้จักกันในด้านวัฒนธรรมการปั่นจักรยาน เมืองนี้มีโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการปั่นจักรยานที่พัฒนามาเป็นอย่างดีมีเลนจักรยานมีที่จอดจักรยานอยู่ทั่วเมืองหากใครกำลังมองหาวิธีสนุกสนุกในการสำรวจฟุกุโอกะนะครับการเช่าจักรยานก็ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับ มื้อแรกในฟุกุโอกะวันนี้เฟิร์สพาพวกเรามากันที่ Gyokatsu Motomura ซึ่งเป็นร้านเนื้อย่างกระทะร้อนกับรสชาติอันกรอบนอกนุ่มใน จากการชุบแป้งทอดและเนื้อในสุกแบบ medium rare ที่ผู้ทานสามารถย่างบนเตาหินกระทะร้อน เพื่อเพิ่มความสุกได้ตามต้องการ ตอนย่างบนเตาแล้วได้ยินเสียงฟู่ฟู่มันเร้าใจอย่างบอกไม่ถูกเลยนะครับ ทั้งหน้าตาก็น่าทานกับกลิ่นอันหอมหวาน พอได้กัดเข้าปากไปแล้ว บอกได้เลยว่าฟินมากๆ เป็นร้านเนื้อย่างอันทรงคุณค่าแก่การมาทานสุดๆเลยทีเดียว
วัตถุดิบคือดีทุกอย่างเลยเนาะ ตั้งแต่วาซาบิเหมือนที่ทางเฟิร์สบอกคือแบบกินแล้วไม่ได้รู้สึกฉุนแบบบางทีมันฉุนออกจมูกแต่อันนี้คือแบบกินแล้วแบบ
เอ้ยปกติพี่กินไหมครับไข่ปลาปกติพี่กินไหมครับ
กำลังดี เมนไทโกะ
ก็บ้างไม่กินบ้างไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้น ชอบเหรออร่อยเป็นไงยังไม่ได้กินเลยอ่ะเป็นไงบ้างเมนไทโกะ
ผมกินได้ทุกเจ้าครับ กินทุกที่เลย
กินทุกที่เลย แล้วที่นี่เป็นไง
ก็ผ่าน
กลางๆ
อืม
แต่พี่ต้องนับว่าถ้วยเนี่ย30 บาท เออ100 เยนเหรอถ้วยละ100 เยนอะไม่ถึงเลยมั้ง
อืม
และเราก็มาอยู่ด้านหน้าศาลเจ้าดาไซคุเทนมังกุแล้วนะครับ